ทำงานบ้านค่ะ
เป็นแม่บ้าน
ค่ะ
แม่บ้านก็อยากสวย
โอ้โหอยากสวยสิคะ <laughs> ชื่อดาวค่ะ มาจากสมุทรปราการ ห้าสิบห้าปีค่ะ มีคนทักค่ะ เด็กทำไมหน้าแก่หน้าย่นมากขนาดนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ ใต้ ถุงใต้ตาค่ะ แล้วก็ตีนกา แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ ค่ะ เอาหมดเลย ไปหมดเลยค่ะ ไปเคยทำนานมาแล้วค่ะ ที่ชลบุรี ไปทำจมูก ตรงนี้ช้ำไปหมดเลยค่ะ เป็นหมีแพนด้าเลยค่ะ ตรงเนี้ย หลังจากนั้นก็ไม่กล้าไปทำค่ะ บางครั้งก็ฉีดโบท็อกซ์ แล้วก็ไม่กล้าทำอีกเลยกลัวค่ะ ก็ไม่ได้คาดอะไรมากค่ะ แต่ อยากให้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะหน่อยอะไรประมาณนั้นนะคะ ให้ดูดีขึ้นอะไร เพราะว่าดูคลิปแล้วชอบที่นี่ค่ะ ก็เลยอยากมาลองที่นี่ดู ขอบคุณค่ะ ดอกเตอรที่ให้โอกาส มีคนทักว่าสวยขึ้นค่ะ อ่า บอกว่าคือสวยขึ้นกว่าเก่า คุ้มจ้ะ คุ้มกับราคาเงินที่เราเสียไปจ้ะ ก็ดีขึ้น ซื้อกำไรชีวิตค่ะ อ๋อ ดีมากๆเลยจ้ะ สะอาด หมอ พยาบาล บริการดีเลยจ้ะ ดูแลตลอดทุกครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ เช็ค หมอ พยาบาล สะอาดปลอดภัยค่ะ
เจ็บไหมเฟซออฟ
ไม่เจ็บจ้ะ แต่ตึงๆ บ่จ้ะ บ่มีรอยช้ำของเอื้อยบ่มีจ้ะ
บ่มีเลย
บ่มีเลยจ้ะ
บ่เขียวบ่ซ้ำ
ธรรมดาผิวเอื้อยจะเป็นคนผิวแพ้ง่าย แต่บ่ช้ำเลยจ้ะถ้าผู้ใดคิดอยากไปเสริมสวย การโรงพยาบาล โครงการเฟซออฟ ให้คำปรึกษาที่ดีที่สุด เราต้องไปเกาหลีไปผู้หญิงที่อยากสวยนะคะ ก่อนที่จะไปศัลยกรรมก็คิดคิด
คิดดีๆ
<laughs> คิดให้ดี ขอบคุณด็อกเตอร์ค่ะ ที่มีโครงการดีๆ แล้วก็ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
คนที่อยากสวย อยากให้มีโครงการนี้ไปตลอดค่ะ
คนโดน
ขอบคุณคุณหมอค่ะ สลาดสวยต้องด็อกเตอร์เซปิงค่ะ